ทุ่งทานตะวัน ประเทศอิตาลี เป็นเมืองชนบทสุดน่ารัก เป็นทุ่งทานตะวันสุดลูกหูลูกตา เมื่อเวลาบานน่ะทั้งหุบเขาเนี่ยจะกลายเป็นสีเหลืองทองอลาม เป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกน่ะมาเยือนเสมอๆค่ะ หนึ่งวิธีเพิ่มค่าวัยสว ความฝันเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวของทุกๆคน บางคนฝันแล้วเป็นจริง บางคนฝันแล้วไม่เป็นจริง แต่อย่างน้อยอ่ะคุณก็ได้ไล่ล่าหาความฝันค่ะ สร้างประสบการณ์เพิ่มค่าให้กับตัวเองคือการพัฒนาตัวเอง การพัฒนาตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอ เพียงแค่คุณคิดว่างานวันนี้จะดีกว่าเมื่อวานได้อย่างไร แค่คุณพัฒนาตัวเองวันละนิดละนิด ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวัน ผลงานของคุณก็จะมหาศาล เช่นเดียวกับลุงนิน ปราชญ์ชาวบ้านวัย หกสิบหก ปี เจ้าของความคิดเกษตรคอนโด เก้า ชั้นค่ะ ได้พัฒนาความรู้เรื่องเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยไม่ใช้ยาเคมีและปุ๋ยแม้แต่เม็ดเดียวมาเป็นเวลา สิบสอง ปี เป้าหมายลุงนินการอยู่แบบมีคุณค่าและความพอเพียงกับชีวิต จากเดิมมีหนี้ร่วม สอง ล้านบาท ปัจจุบันมีรายได้เดือนละ สามแสน บาท สิ่งสำคัญของคนช่างฝันก็คือการพัฒนาตนเอง แล้วเดินอย่างไม่หยุด คุณก็จะเป็นสวเพิ่มค่าให้กับตัวเอง สนใจอย่าลืมติดตามเพจครูอลิซได้ทุกๆวัน แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ครูอลิซสวัสดีค่ะ